เฮ้ยได้ถอดแมสสักที สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านเลยเด้อ ก็วันนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ น้องมิ่งมา ปลูกมัน แต่ว่าก็แม่ทางเข้าพอดีนะคะ อยู่กับหัวหน้าจรอยแคสซิ่งนะคะ มื้อนี้นะคะมาขับรถเกี่ยวนะคะ เกือบว่ารถไถแล้วไหมล่ะ รถเกี่ยวนะคะ นี่ เขาเขียนว่า อันช้างน้อยเทอร์โบ สนามนะ ก็จะมี คุณลุงเกี่ยวมือด้วยเพราะข้างๆมันเกี่ยวไม่ได้ นะคะ โอ้พี่เจ้าคอยสูงจัง ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ ส่วนมิ่งก็เข้าไปทางนี้นะ เข้าไปเลย นี่ช้างน้อยเทอร์โบ ดูรอบๆนะทุกคน บรรยากาศแบบนี้เป็นไง เขมรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ สตุม ใช่ไหมแบบเขมรก็บอกมิ่งหน่อยนะ ตุมสตุม ตอนนี้แหละก็แบบ มันไม่แดดมันมาไม่เยอะอ่ะทุกคน อาจารย์อ้าว ย่างตามรถเกี่ยวกับจังสี่ละจ้า ใจต่อจ้า เราก็จะย่างตามไปนะทุกคน หันดากมาแล้ว นะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเกี่ยวข้าวบ้างนะคะทุกคนบรรยากาศ แบบนี้เหมาะที่สุด ไม่ร้อนมากนะคะแต่ก็ร้อนอยู่เนาะไม่มีวันไหนที่ไม่ร้อนนะคะประเทศไทย นะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะทุกคน นี่ เกษตรพัฒนา ช้างน้อยเทอร์โบ แล้วก็ หัวหน้าจะนะคะ ชอบกดคลิปตัดอีกแล้ว ก็จะประมาณนี้ สงสัยข้าวง่วงนะทุกคน ง่วงก็เลยนอนนะ <laughs> ไอหยอกเล่นซื่อๆดอก ง่าย อันนี้แม่พึ่งก็อยู่ตรงกระท่อมนะคะ อยู่ตรงรถนั่นแหละ เนาะ น้องมีก็เดินพามาดูก่อนนะคะแต่ว่าข้างในเหมือนไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า <laughs> นะคะ <laughs> นี่เขาจะ ข้างๆเนี่ยเขาก็จะเกี่ยวมือแบบนี้ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อ๋อ ว่าแต่มันเป็นจังไหนปะเนี่ย เป็นยัง ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> โอ้ยไปฝั่งนู้นนะทุกคน น้องมิ่งก็จะเดินตกหลุมแหล่ไม่ตกหลุมแหล่นะคะ อันนี้เกี่ยวหญ้า ไอ้มิ่งก็เดี๋ยวก็ตกหลุมตรงนี้โอ้ยอันนี้มี ถั่วด้วย นี่เขาปลูกถั่ว นะคะมัวแต่มองในกล้องนะเดี๋ยวจะตก แบบนี้นะฮะ ดูฮะ ก็ระดับฝีมือหัวหน้าโจอีกแล้วนะคะ ก็สบายสบาย นะคะ แล้วก็เดินกลับค่ะ <laughs> แอน รถไถเขาเรียกไงอ่ะ แอน โอ้ รถไถอีกแล้วรถเกี่ยวรถเกี่ยว ขับรถไถจนมึนแล้วเนี่ย เด้อ เหงื่อตกแล้วจ้าแต่ไม่เป็นไรนะจ้าเราสู้ได้จ้า <laughs> ทักทายคุณยายเมื่อกี้ โอ้ยน้องมิ่งก็บ่โอ้ยบ่เฮ็ดหยังเลยเนาะย่างตามแต่รถเกี่ยวนะโอ้ เดี๋ยวน้องมิ่งจะไปร่มแล้ว ให้มาดูเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ดูอีกรอบนึงค่ะ ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นแหล่งที่เที่ยวตรงนี้ทุกคนอ๋อชี้เกินชี้เกินในกล้องมันเกิน นี่ ไปอีกนู่น ก็จะเป็นผาตารุ่งนะคะเป็นแบบว่าที่ท่องเที่ยวเนาะมิ่งก็เคยไปนะทุกคนแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยเพราะมันสูง มันสูง มันมองมาเห็นตรงนี้เบิดเลยทุกคนเห็นสวนมิ่งเห็น โรงงานเขาหมดเลย น่าเที่ยวมากนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะปิดแล้วแหละเพราะว่าโควิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบ ปรับปรุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่ามันเป็น วิวผาที่สวยนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ มีแค่ ผาให้เราไปดูนะคะคือแบบแล้วก็มีที่นั่งเล่นอะไรเงี้ยที่ถ่ายรูปนะคะ ก็แบบจะแบบปรับปรุงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวของแบบ ของหมู่บ้านของอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่เด้อ ตอนนี้มีเหงื่อตกแล้วทุกคน ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนหรอกเพื่อคนดูอ่ะไปได้หมดเลย ยกเว้นขี่เครื่องบินลอยฟ้าให้ดูอ่ะ ไอ้หรอ นี่ยังไม่ได้แวะมาดูสวนเลย อยากกินสตอน่ะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ใช่หน้าของมันเนาะ มิ่งก็เลยแบบ ก็เลยหากินไม่ได้ แบบว่าไปที่ที่เขามีอะไรเงี้ย ก็บอกว่า เออ มันยังไม่ใช่หน้าของสตอนะ มันปากเหม็นก็จริงนะ แต่มันอร่อยอ่ะ สตอแล้วก็แบบ จิ้มน้ำพริกยั่วๆอะไรเงี้ยนะ ตั้งแต่อะไรนะ ปลากระป๋องอ่ะทุกคน เห็นหน้าอย่างนี้ก็กินอย่างนั้นเด้อ โอเคค่ะ แล้วก็ โอ๊ย คุณแม่ คือมานั่งหาวละบัดนี้
อยากนอน
<laughs>
บอกตรงๆ
บอกตรงๆอยากนอนแล้ว
บอกตรงๆเลย อยากนอนแล้ว
โน่ ทาแป้งนอนเลยแม่
บ่มีเป
<laughs> อ๋อ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่ง แล้วก็ ช่องหัวหน้าจรแคสซิ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ